สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมารู้จักวิธีการอัปเกรดตำแหน่งของเรากันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับเป็นแค่ User อย่างเดียว ก็จะมาสอนท่านอัปเกรดนะครับ วิธีการอัปเกรดง่ายๆเลยครับ ก่อนอื่นตอนที่ท่านจะอัปเกรดนะให้ท่านติ๊กไปที่รูปถ่ายก่อนนะครับเพื่อทำการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยครับให้เป็นหน้าของเราโดยการคลิกไปที่อัปโหลดครับ หลังจากนั้นก็ไปเลือกภาพนะไปเลือกภาพ เอาภาพนี้แล้วกัน ภาพนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับ เราสามารถเลื่อนได้แล้วเราทำการ กดนะสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ สักครู่ก็จะทำการดาวน์โหลดนะในการโหลดปุ๊บเสร็จถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราทำไงต่อนะฮะเราก็กลับไปที่หน้า หน้านี้เหมือนเดิม การอัปเกรดนะครับ กดไปที่ รูปจรวดสีทองๆตรงนี้นะครับคำว่าอัปเกรดเราก็คลิกไป การอัปเกรดนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองตำแหน่งในส่วนนี้นะครับ ก็คือ Partner และ Founder นะ Partner ก็คือตำแหน่งที่ได้รับสิทธิ์ในการ รับลิงก์แล้วก็ขยายได้หนึ่งชั้นลึกนะฮะส่วนก็คือ Founder เนี่ยสามารถขยายได้ถึงห้าชั้นลึกนะก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาตำแหน่งไหนนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกนะครับ สมมติว่าผมเอาเป็นตำแหน่ง Founder ชุด เอฟ เก้า นะครับ เราก็ติ๊กนะสั่งซื้อ หลังจากนั้นนะครับให้เรากรอกที่อยู่นะตรวจสอบสินค้าก่อนแล้วก็ตรวจใส่ที่อยู่นะใส่ที่อยู่ ทำการใส่ที่อยู่เลย ที่อยู่นี้ได้เลย แล้วก็เลือกชำระนะครับ ก็คือให้เลือกชำระเป็นเป็นอันนี้นะครับ ก็คือ คิว อาร์ Payment เลือกเลยครับ หลังจากนั้นให้ทำการยืนยันการสั่งซื้อครับ แล้วก็ทำการกดโอเคครับ เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับ ที่เป็นรูปนี้ให้เราทำการแคปหน้าจอครับ พอแคปหน้าจอเสร็จนะครับ ก็ ทำการไป เข้า นะไปเข้า หน้า แอปธนาคารนะครับ แล้วก็ทำการชำระตามขั้นตอนแค่นี้เราก็สามารถอัปเกรดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนง่ายๆ ลองทำกันดูนะครับ